สวัสดีครับเพื่อนๆ creator ทุกท่านแล้วก็เพื่อนเฟซที่ยังไม่เป็น creator ทุกท่านนะครับเด้ออันนี้ล้างไดสตาร์ทเรียบร้อยเอ้ยไดชาร์จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟินคอยก็ล้างให้ สะอาดแล้ว เราก็จะมาประกอบแต่ว่าไอ้ตัวที่เสียคือตัวนี้ ผมก็จะได้ตัวนี้มาเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนออกครับ อันนี้ผมจะประกอบ เข้ากับตัวนี้นะเนี่ย โอ เค จุดจุด แล้วก็นี่ นี่แล้วก็นี่ ปั๊บตามลำดับโอเค เดี๋ยวผมจะไปยิงน็อตขันในก่อนเด้อเดี๋ยวกลับออกมาใหม่ ยิงน็อตเรียบร้อย ทำมันละ อันนี้ฟังไฟนะครับไฟเบอร์นี่ อันนี้ฟัง ดิน อันนี้เขาก็มาสวมเข้าแบบนี้นะนี่ ปั๊บเข้าไป ครับ อันนี้ก็เป็นไฟเบอร์กันช็อตด้านนอก มาสุบของหูนี่ ปั๊บฟังนี่บ่มีนะครับฟังนี่บ่มี มาขันน็อต4ตัวครับนี่น็อตเบอร์8นี่ครับนี่4ตัวนะเนี่ย ครับ นี่เขาก็โมครับ แน่นเรียบร้อยครับ รูปลักษณ์จะเป็นแบบนี้นี่เห็นบ่ หลังจากนี้เสร็จปุ๊บเขาก็มาเข่านี่นะครับเด้อนี่สวมเข้าไปนี่ ปึ๊บ ปั๊บนี่แล้วก็น็อต ตัวนี้3ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ คนละช่องเลยนี่ครับนี่น็อต3ตัว นี่ เดี๋ยวน็อตตัวนี้ให้ดีๆนะครับนะ ตรงๆเด้อ นี่ถือว่าตรงแล้วครับ ครับนี่ ต่อคะแนนแล้วนะครับนี่น็อต3ตัวนี่ ต่อคะแนนเลย หลังจากเขาประกอบแล้วเขาต้องหมุนให้มันมอนมอนสินะครับนี่ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะ โอเคครับเดี๋ยวจะประกอบตูดปั๊ม อันนี้ลูกยางมันจอยเดี๋ยวผมจะทากาวจักหน่อย ครับ ทากาวไว้ พอลูกยางมันนั่นลูกยางมันจอยแล้วมันบ่มีความที่จะปิดแล้วเขาต้องใส่กาวซอยครับ อันนี้ตูดปั๊มจะมาประกบเขาตรงนี้แหละครับ นี่เขาก็จะแข้งเข้าไปปั๊บนี่ มันจะมีน้ำมันไหลออกแน่แล้วก็สร้างมันครับ ปั๊บนี่ครับแล้วก็ตั้งไว้ น็อต3ตัวครับนี่ ขันให้แน่น กันรั่ว อันนี้ขันเสร็จเรียบร้อยครับแน่นติ๊กนี่แน่นติ๊กก็ต้องหมุนได้ด้วยเด้ต้องหมุนอิสระด้วยนะครับโอเค บานี้เป็นคาเดากับทานเย็นหักนะครับเอาใส่ไปนี่อันนี้สายฟินเด้นี่สายฟิน ค่อยๆใส่ลงไปครับ ขยับด้วย เวลาใส่ซองถ่านเราต้องขยับจิกจักแล้วก็หมุนนิดๆนี่ได้แล้วครับ อย่าลืมสายตัวนี้ต้องมาเข้านี่นะเนี่ย สายตัวนี้จะมาขันตรงนี้ โอเค บีบไว้ก่อน ปั๊บ หนึ่ง ครับ สายฟิน นี่สายฟินนะครับนี่ เราก็ขันเข้าไปนี่ ปั๊บ อย่าขันแฮงเด้อ หม่องนี้มันน็อตน้อยเดี๋ยวจะแตก ขันพอเบาๆ พอให้อยู่ จบ อันนี้เราก็มาปิดฝาปั๊บ ให้ลูกยางเข้าด้วย ปั๊บ เห็นไฟเบอร์โผล่บ่ครับ ดำๆ นี่ อันนี้คือไฟเบอร์ประกบกัน กันช็อต นี่คือหลักไฟ ใช้น็อตปิดครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ เฮาหมุนเบิ่งอิสระเสรีแล้วก็ ผมจะเอาไปประกอบเข้ารถ
เรียบร้อยแล้วครับ ประกอบแล้ว ไดชาร์จเข้าไปเรียบร้อย ไฟก็ชาร์จแล้ว นี่ ถอดขั้วก็บ่ดับ สมมติถอดขั้วก็บ่ดับแล้ว ไฟชาร์จตรงนี้ ตรงนี้ นี่ แล้วก็เอาเข้าปั๊บ ปึ๊บ แน่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน สวัสดีครับ